อย่าเป็นม้าหรือล่อที่ปราศจากความเข้าใจ ซึ่งต้องติดสายผ่าปากและบังเหียน มิฉะนั้นมันจะไม่มาใกล้เจ้า พี่น้องครับ สัตว์บางประเภทนั้นจะต้องถูกบังคับให้เชื่อฟังคำสั่งของเจ้านาย โดยที่จะต้องติด สายนะครับผ่าปาก หรือเอาเชือกนะครับร้อยเข้าไปในรูจมูก เช่นม้า ล่อวัวหรือควาย การที่มันเชื่อฟัง คำสั่งของเจ้านายก็เพราะว่าความเจ็บ เนื่องจากเมื่อเราดึงเชือกแล้วเชือกก็จะไป ทำให้ จมูกของมันนั้นต้องเจ็บ มันก็เลยจำเป็นต้องเชื่อฟังเจ้านาย อันนี้เรียกว่าสัตว์ประเภทนี้นั้นเชื่อฟังเพราะว่า ความเจ็บปวดต้องถูกบีบบังคับให้เชื่อฟัง แต่ในขณะที่สัตว์บางประเภทนะครับพี่น้อง จะเชื่อฟังเจ้านายได้โดยไม่ต้องมีการบังคับ เราจะเห็นในละครสัตว์ที่เขาสามารถจะฝึกต่างๆได้ หรือที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับในชีวิตประจำวันก็คือสุนัข นะครับ สุนัขเชื่อฟังเจ้านายที่ฝึกโดยไม่ต้องเอาอะไรไปใส่ใน รูจมูกของมัน เราสามารถออกคำสั่งให้สุนัขของเราทำบางสิ่งบางอย่างได้ โดยไม่ต้องบังคับ แต่อาจจะมีรางวัลให้เหมือนที่ครูฝึกปลาโลมาทำในสวนสนุก ดังนั้น มีความแตกต่างกันระหว่าง สัตว์ บางประเภทนั้นจะเชื่อฟังก็ต่อเมื่อต้องมีบังเหียนนะครับ มีเชือกร้อยจมูกนะครับ แต่บางชนิดสามารถจะเชื่อฟังได้โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ที่จะบังคับให้มันต้องเชื่อฟัง ความแตกต่างระหว่าง วัวควายนะครับกับสุนัข ก็คือสมอง ซึ่งเป็นแหล่งแห่งความเข้าใจ ของสัตว์และก็แตกต่างกัน สุนัขรู้ว่าถ้าเชื่อฟัง จะได้อาหารพิเศษ ในขณะที่วัวและควายม้าหรือล่ออาจจะไม่มีความเข้าใจอย่างนั้น เจ้าของจึงต้องใช้วิธีบีบบังคับให้มันเชื่อฟัง แต่ไม่ได้ใช้วิธีจูงใจให้มันเชื่อฟัง คริสเตียนที่มีความเข้าใจ หรือมีสติปัญญา จะรู้ว่าการเชื่อฟังพระเจ้า หรือการเชื่อฟังพระคัมภีร์จะนำมาซึ่งพระพร การเชื่อฟังการทำตามหลักการพระคัมภีร์ ไม่ได้นำมาซึ่งความรอด เพราะว่าเรารอดอยู่แล้วตั้งแต่วันที่เราเชื่อพระเจ้า แต่การเชื่อฟังพระคัมภีร์จะนำมาซึ่งพระพรที่เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตหลังจากเรารอดแล้วบนโลกนี้ พระพรที่จะได้รับนั้นจะเป็นพระพรทั้งฝ่ายกายภาพฝ่ายธรรมชาติ และพระพรในฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นคริสเตียนที่เติบโตและเข้าใจเรื่องนี้เขาจะเชื่อฟังพระเจ้าและจะเชื่อฟังพระคัมภีร์ด้วยความสมัครใจ เพราะเขามีรู้ว่า แรงจูงใจของเขาก็คือว่าถ้าเขาเชื่อฟังเขาดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมตามหลักการพระคัมภีร์เขาจะได้รับการอวยพรในชีวิตของเขาบนโลกนี้ และแน่นอนบนโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่เขาจะยิ่งได้รับมากกว่า บนโลกนี้ดังนั้นเขาจึงเชื่อฟังด้วยความเต็มใจ ในขณะที่คริสเตียนบางคนนั้น ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าด้วยความเต็มใจแต่ว่าต้องเชื่อฟังพระเจ้าเพราะถูก สถานการณ์บางอย่างบีบบังคับให้ต้องเชื่อฟังหรือเพราะว่าถูกพระเจ้าตีสอนจึงจำเป็นที่จะต้องเชื่อฟัง ดังนั้น การเชื่อฟังด้วยความสมัครใจของคริสเตียนก็จะนำมาซึ่งความสุข ความยินดี สำหรับพระพรที่พระเจ้าจะทรงประทานให้ ส่วนการเชื่อฟังด้วยการถูกบังคับ ก็จะนำมาซึ่งความขมขื่นและนำมาซึ่งความทุกข์เพราะเขาไม่ได้สึกอยากจะเชื่อฟังแต่ต้องเชื่อฟังเพราะว่าถูกบีบบังคับอันเชื่อฟังด้วยความสมัครใจ จะมีช่วงเวลาแห่งความยินดีก่อนที่จะได้รับพระพรขณะที่เชื่อฟังด้วยการถูกบังคับอาจจะมีช่วงเวลาแห่งความทุกข์ ก่อนที่เขาจะได้รับพระพรก็ได้ แต่การไม่เชื่อฟังจะมีแต่ความทุกข์และจะไม่ได้รับพระพรสามอย่างนะครับเชื่อฟังด้วยความสมัครใจจะมีช่วงเวลาแห่งความยินดีเกิดขึ้นก่อนที่จะได้รับพระพร เชื่อฟังด้วยการถูกบังคับจะมีช่วงเวลาแห่งความทุกข์ลำบากเกิดขึ้น ก่อนจะได้รับพระพร คือทั้งสองอย่างนี้จะเชื่อฟังด้วยความยินดีหรือเชื่อฟังด้วยการถูกบังคับเขาก็จะได้รับพระพรแต่การไม่เชื่อฟังอันนี้แน่นอนว่าจะไม่ได้รับพระพรอย่างแน่นอนจะมีแต่ความทุกข์ การเชื่อฟังนั้นดีส่วนการไม่เชื่อฟังนั้นไม่ดีแน่ เชื่อฟัง ไม่ดีเชื่อฟังการไม่เชื่อฟังนั้นไม่ดี เชื่อฟังเพราะถูกบีบบังคับก็ดีกว่าไม่เชื่อฟังแต่เชื่อฟังด้วยความสมัครใจนั้นก็เป็นไงดีที่สุด เราจะเลือกอย่างไหน ก็แล้วแต่ การตัดสินใจของเราแต่ผมอยากจะเลือก เชื่อฟังพระเจ้าด้วยความสมัครใจเพราะผมรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักผมองค์ทรงเป็นพระบิดาเป็นพ่อที่อยากจะอวยพรผม แต่ผมต้องดำเนินชีวิตที่เชื่อฟัง เหมือนกับที่เรามีคุณพ่อในโลกนี้พี่น้องครับ เรามีลูกเราก็อยากจะอวยพรลูกเราก็อยากจะให้สิ่งที่ดีกับลูกอยากจะพาลูกไปเที่ยวอยากจะพาลูกไปเลี้ยงอาหาร เมื่อลูกคนนั้น เชื่อฟัง คำสั่งสอนของเราเมื่อลูกคนนั้นไม่ได้ทำให้เราเสียใจ เราก็อยากที่จะอวยพรเขาเราก็อยากจะทำสิ่งที่ดีให้กับเขา เหมือนกันกับที่พระเจ้าทรงทำกับเราพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเรา และเมื่อเราดำเนินชีวิต ตามพระประสงค์ของพระองค์ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าก็พอพระทัย และพระเจ้าก็อยากจะอวยพระพรเรา ดังนั้นผมก็อยากจะดำเนินชีวิต ตามน้ำพระทัยพระเจ้าโดยเชื่อฟังพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนเพราะผมรู้ว่าการเชื่อฟังนั้นจะทำให้ผมได้รับพระพร ผมอาจจะเชื่อฟังยังไม่ครบถ้วนอาจจะมีบางข้อที่ผมเชื่อง่ายๆบางข้ออาจจะยากต่อการที่ผมจะเชื่อฟังแต่ผมก็ตัดสินใจว่าผมจะเชื่อฟังเพราะผมรู้จุดหมายปลายทางว่าเมื่อผมตั้งใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของผมอย่างแน่นอน ตลอดชีวิตการเป็นคริสเตียนมา 40 ปี มีการดำเนินชีวิตทั้งที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าและก็ถูกตีสอน แล้วก็เชื่อฟังอย่างไม่เต็มใจแต่ถูกบังคับให้เชื่อฟังก็จะยากลำบากจะมีความทุกข์ก่อนที่จะได้รับพระพร แล้วก็การเชื่อฟังด้วยความเต็มใจ ก็จะมีความสุขในระหว่างที่เชื่อฟังนั้นและก็จะจบลงที่พระพรมากมาย ผมได้เรียนรู้ทั้ง3เรื่องนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้เรียนรู้นะครับจากประสบการณ์ของผมที่ได้ผ่านมาแล้ว เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าเราดำเนินตามพระคำของพระองค์ ด้วยความสมัครใจด้วยความเต็มใจ เราก็จะได้รับพระพร นะครับและก็ชีวิตของเราก็จะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีก่อนที่จะได้รับพระพรนั้นอย่าให้ต้องมี อะไรบางอย่างหรือมีสถานการณ์บางอย่างหรือมีการตีสอนบางอย่างเกิดขึ้นกับเราจนเราจำใจที่ต้องเชื่อฟังพระเจ้าแต่อย่างไรก็ยังดีกว่าคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตโดยไม่เชื่อฟังพระเจ้าดำเนินชีวิตตามใจตัวเองตามใจปรารถนาของตัวเอง นะครับอยากจะทำอะไรก็ทำโดยไม่รู้ว่าพระเจ้าคิดยังไง ในเรื่องนั้นๆและบางทีก็อาจจะตัดสินใจที่ขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้ากับหลักการของพระเจ้าซึ่งเราเรียกว่าการไม่เชื่อฟังเมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็จะไม่ได้รับพระพรอย่างแน่นอนแต่เขาจะถูกตีสอนดังนั้นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ไม่ว่าตอนนี้อาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านอาจจะยากต่อการที่จะเชื่อฟังพระเจ้าหรืออาจจะกำลังเจอกับการทดลองที่ทำให้ไม่อยากจะเชื่อฟังเพราะว่าถ้าไม่เชื่อฟังแล้วมันจะได้รับประโยชน์บางอย่างจากการไม่เชื่อฟังที่มารซาตานหยิบยื่นข้อเสนอให้ อย่าหลงกล มารซาตานนะครับไม่มีสิ่งดีอันใด มาจากมารซาตานและไม่มีสิ่งไม่ดีอันใดมาจากพระเจ้าให้เราเลือกอย่างถูกต้องคือเลือกเชื่อฟังด้วยความสมัครใจเราจะมีความสุขความยินดีในการดำเนินชีวิตและเราจะได้รับพระพรมากมายทั้งฝ่าย เนื้อหนังฝ่ายวัตถุฝ่ายกายภาพและในฝ่ายวิญญาณ อาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เรารู้ว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังและเป็นการเชื่อฟังด้วยความเต็มใจด้วยความสมัครใจไม่ใช่เชื่อฟังเหมือนม้าหรือล่อที่เชื่อฟังเจ้าของเพราะถูก บังเหียนใส่เข้าไปในปากแต่ขอให้เราได้เชื่อฟังพระองค์เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ดีให้กับเราเมื่อเราดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยและเชื่อฟังพระคำของพระองค์ขอพระเจ้าโปรดอวยพรพี่น้องหลายคนที่กำลังตกอยู่ในการทดลองที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้า เพราะว่าผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่มารซาตานหยิบยื่นเสนอให้อย่าให้เขาหลงกลมารซาตานไม่มีสิ่งดีอันใดมาจากมารซาตานและไม่มีสิ่งไม่ดีอันใดมาจากพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เรามีโอกาสได้อธิษฐานนะครับเผื่อคนที่ไม่สบายแล้วก็เจ็บป่วยพระวจนะของพระเจ้าในลูกาบทที่9นะครับข้อที่1ข้อที่2ได้บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจ เหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างในร่างกายของเราเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราพร้อมนะครับเราจะออกคำสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปจากร่างกายของทุกคนที่ฟังอยู่ในขณะ ให้มีความเชื่อนะครับข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจตามหลักการพระคัมภีร์ลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2สิทธิอำนาจไม่ใช่ของประทานสิทธิอำนาจไม่ขึ้นอยู่กับระยะทางเราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บของทุกคนที่เกิดขึ้นในร่างกายสิ่งแปลกปลอมทุกอย่างจงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
เมน อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข